เรื่องใหม่มาทันทีในเรื่องของเมสันเมาท์นะครับที่เป็นเป้าหมายที่เจอร์เก้น คล็อปป์อยากจะได้เข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลก็เริ่มต้นข่าวทันทีเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของเมสันเมาท์ค่อนข้างจะเงียบไปสักระยะหนึ่งหลังจากที่มอริซิโอ โปเชตติโนจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีก็ทำให้ถูกการคาดหมายว่าอาจจะมีการโน้มน้าวใจให้เมสันเมาท์นะครับอยู่ร่วมกับเชลซีต่อไปเพราะจะเป็นตัวหลักในชุดของมอริซิโอ โปเชตติโนอย่างไรก็ดีนะครับมีสื่อที่เชื่อถือได้หลายๆสื่อคาดการณ์และวิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้ว่าความคืบหน้าในเรื่องของสัญญาใหม่ของเมสันเมาท์นะครับยังเงียบเชียบผิดปกติแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยในขณะเดียวกันในเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับโดยเดวิดออนสตีนนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงของทางด้านแอตเลติกได้บอกว่างานพื้นฐานนะครับในการย้ายทีมส่วนใหญ่ที่ลิเวอร์พูลเตรียมเอาไว้ที่จะใช้กับเมสันเมาท์นั้นได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลเอาจริงนะครับสำหรับดีลเมสันเมาท์แม้ว่าตอนนี้นะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเข้าไปพูดคุยแล้วก็เจรจาในเรื่องของสัญญาใหม่แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเมสันเมาท์เองกำลังจะหมดสัญญากับเชลซีในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นถ้าหากเรื่องการไม่ต่อสัญญาเกิดขึ้นก็ทำให้เชลซีจำเป็นที่ต้องรีบปล่อยเมสันเมาท์ภายในซัมเมอร์นี้เท่านั้นมิฉะนั้นจะเสี่ยงสูงเลยกับการที่พวกเขาจะต้องเสียเมสันเมาท์ไปแบบไม่มีค่าตัวและประสบการณ์ต่างๆในเรื่องของการที่เชลซีต้องเสียตัวผู้เล่นหลายๆคนไปแบบไม่มีค่าตัวมันยังเป็นเรื่องที่เชลซีเองเข็ดขยาดก็ทำให้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะใช้ช่องว่างตรงจุดนี้โน้มน้าวใจให้เมสันเมาท์นะครับย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลให้ได้ว่ากันว่านะครับเมสันเมาท์เองไม่ค่อยพอใจแล้วนะครับกับการที่ตัวเองแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมของเชลซีเท่าที่ควรแล้วก็หลังจากจบศึกฟุตบอลโลกดูเหมือนว่าหัวใจของเขานะครับได้ตัดสินใจไปแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่เขาน่าจะย้ายออกจากเชลซีเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเหลืออยู่แค่เรื่องการตัดสินใจของเมสันเมาท์ถ้าเขาโอเคนะครับลิเวอร์พูลจะเดินหน้าคุยกันในเรื่องของราคาค่าตัวทันทีว่ากันว่าเชลซีต้องการค่าตัวเมสันเมาท์70 ล้านปอนด์แต่ถ้าหากเมสันเมาท์ปฏิเสธไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และต้องการที่จะย้ายทีมรับประกันได้เลยครับเพดานเรื่องของค่าตัวจะต้องถูกลดต่ำลงมาอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเชลซีตั้งราคาสูงเกินไปไม่มีใครยอมที่จะจ่ายเงินตรงนี้แน่นอนที่สำคัญคือเขาสู้รอให้เมสันเมาท์หมดสัญญาแล้วได้ตัวมาฟรีๆจะไม่ดีกว่าเหรอเพราะฉะนั้นเรื่องของเมสันเมาท์นะครับตอนนี้เป็นกระแสแรงนะครับต่อจากแม็กอลิสเตอร์ขึ้นมายังไงแฟนลิเวอร์พูลตามติดเรื่องนี้กันให้ดีแล้วกันและถ้ามีอะไรคืบหน้าแปะจะเอามาบอกกัน